ครับ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมนะฮะทางร้านของเรานะฮะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองรุ่นเดียวเท่านั้น ทางร้านของเรามีกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองคุณภาพดีๆทุกตัวนะครับ ไว้ให้ลูกค้าเลือกซื้อเลือกชมนะครับผมในการสั่งซื้อกางเกงนะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ เป็นสี Midnight Black นะครับ หรือจะเรียกเป็น Super Black เลยก็ได้นะฮะเกิน Midnight อยู่นะครับ เฉดสีเกิน Midnight มานะฮะขนาดตามป้าย W สามสิบสี่ L ยี่สิบ L ยี่สิบเก้า นะครับผม ป้ายหรือแท็บสกรีนลีวายเป็นป้ายหนังสีดำมันเป็นป้ายหนังแท้นะครับ กางเกงที่เป็นป้ายหนังสีดำแท้เนี่ยนะครับเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษเรื่องเนื้อผ้านะจะแตกต่างจากกางเกงธรรมดาทั่วไปนะครับ แน่นอนครับ ป้ายไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับ ป้ายมีสีไม่เหมือนตัวอื่นย่อมมีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างจากตัวอื่นแน่นอนครับผมกางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้ายขนาดวัดจริงนะฮะ W โทษทีครับ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดห้า ปลายขา ปลายขา หก นะฮะ มาดูงานปลายขานะฮะ เป็นงาน Made in China ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท Made in China ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้เป็นการแต่งลายแฟชั่นมานะครับ ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีเสียก่อนที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ เอวนะฮะ ตรงเอวนะครับ ตรงเอวจะเป็นเป็นการสอดสายรัดมานะครับ ผมเคยเห็นเหล่าดาราหรือว่าศิลปินกลุ่มพวกยูทูบเบอร์นะฮะใส่นะฮะกางเกงลักษณะนี้นะ แล้วก็ดูปลายขานะครับ ทุกคน ปลายขาก็จะใส่ยางยืดมาเช่นกันครับผมผมให้ดูใกล้นะ เนี่ยนะฮะปลายขาก็จะใส่ยางยืดมานะฮะยืดได้นะครับ เนี่ยนะฮะคล้ายๆกับว่าเป็นกางเกงที่แบบว่าดาราเขาใส่โปรโมทงานรีวายอะไรประมาณนี้ครับผมเคยเห็นนะฮะเคยเห็นโฆษณาอยู่ครับผมกางเกงตัวนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ทางแอดมินเราจะมีรูปถ่ายที่อยู่กับแสงธรรมชาติด้านนอกนะครับ ให้ลูกค้าดูเพื่อให้สีสวยสมจริง ให้สีกางเกงสมจริง เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อของลูกค้านะครับผมติดต่อขอดูรูปภาพหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจและก็อุดหนุนทางร้านเรามาโดยตลอดนะครับ ทางร้านของเราโดยส่วนใหญ่แล้วนะลูกค้าที่ซื้อของจากทางร้านของเราก็จะกลับมาอุดหนุนทางร้านของเราอีกเป็นประจำผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจที่มอบโอกาสให้เราได้รับใช้ท่านนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะฮะมาณโอกาสนี้กางเกงตัวนี้นะครับเป็นรีไวพรีเมียมนะฮะจะมีป้ายรีไวพรีเมียมอยู่ตรงนี้นะครับ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับผมเนี่ยนะฮะแม้แต่การแต่งมาเนี่ยนะฮะการแต่งใส่สายยางรัดยางยืดเนี่ยนะฮะก็ใส่ง่ายนะฮะเนี่ยไม่ไม่ได้ใส่เข็มขัดเลยนะครับกางเกงตัวนี้ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกนะครับลูกค้า ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดห้า ปลายขาหกท่านไหนสนใจนะครับกางเกงตัวนี้ Made in China ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือซื้อขายที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจขอบคุณครับ